โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็เอาสำหรับ Arise part นี้ทุกคนมันมีมินิอัปเดตเข้ามานะครับเมื่อตอนตี 4ป่ะน่าจะเมื่อคืนแหละทุกคน <laughs> ก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามาให้เราได้เล่นกันเนาะแล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยทุกคนโค้ดได้จะทำอะไรได้แล้วก็อัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับมาอย่างแรกเลยก่อนที่จะไปทำอะไรเนี่ยก็ตามธรรมเนียมของช่องเราเอาโค้ดไปใส่ก่อนเลยทุกคนนี่โค้ดก็ด้านล่างนี้เลยนะครับโค้ด quest นะไอ้ quest นี่เหมือนมันจะได้เป็นตัว ticket นะทุกคน ticket ประมาณ50นะครับแล้วก็ผงอย่างละ100แค่นั้นเลยเพราะว่ามันเป็นมินิอัปเดตเนาะมาก็มาใส่กันพี่ก็ยังไม่ได้ใส่นะอ่ะนี่นะปึ๊บแล้วก็กดส่งปึ๊บนี่ได้เรียบร้อยทุกคนอ่ะสิ่งที่ได้มันก็จะเป็น ticket ตัวนี้นะน่าจะ50นะทุกคนแล้วก็พวกผงนี้อย่างละ100ถ้าพี่จะไม่ผิดน่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกไว้เราก็มาสังเกตเองนะครับว่ามีอะไรที่เข้ามาในกระเป๋าเราบ้างเนาะสำหรับเจ้าตัวโค้ดก็มีแค่นี้เลยทุกคนก็ไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะมันเป็นมินิอัปเดตนะครับโอเคทุกคนแล้วก็อย่างต่อไปที่เขาอัพเข้ามานะมันก็จะเป็นเรื่องของ skin นะครับไม่ว่าจะเป็น skin เงา skin ดาบตอนนี้เขาจะไม่เอารวมกันแล้วนะพี่มองว่าดีมากๆนะทุกคนมันจะได้ไม่สับสนกันนะครับอ่ะเรากดเข้าไปที่กระเป๋าเราได้เลยทุกคนแล้วก็ลองดูที่ดาบเห็นปะตอนนี้ดาบเนี่ยจะเป็นแค่ตัวดาบที่ทำ damage ได้เท่านั้นนะครับจะไม่มี skin มาผสมแล้ว นี่เลยเห็นปะ คือสมมุติเวลาเราจะอัปเกรดดาบเมื่อก่อนเนี่ยบางทีมันสับสนเนาะมีทั้ง skin มีทั้งอะไรอย่างนี้แต่นี้เขาแยกแล้วทุกคนเขาแยกมาตรงนี้นะครับนี่ คำว่า skin เนาะกดเข้ามาครับนี่มันจะมีคำว่า skin อาวุธอยู่เขาแยกมาให้อยู่ตรงนี้นะครับเรามี skin อาวุธอะไรเนี่ยเขาก็แยกมาตรงนี้ทั้งหมดเลยนะทุกคนจะเห็นนอกจากอาวุธใช่ไหมมันจะมีคำว่าเงาอยู่ข้างบนครับใช่มันก็คือฟังก์ชันใหม่ทุกคนเป็นฟังก์ชันของ skin เงานะครับ ถามว่าไอ้ตัวนี้มันดียังไงทุกคนคือมันก็ พี่มองว่ากลางๆทุกคนสำหรับพี่ไม่ดีมากแต่ว่ามันก็ช่วยผู้เล่นได้เยอะนะสำหรับใครที่อยากใส่ skin พวกตัวละครเยอะๆนะครับผม ก็สำหรับเจ้าฟังก์ชันหน้านี้นะทุกคนมันจะช่วยในเรื่องแบบว่าเวลาเราสกัดเงาย้ำว่าเราต้องสกัดเงานะสกัดเงาตัวไหนได้เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยทุกคน ก็คือมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย สมมุติเมื่อก่อนนะที่เราจะใส่ skin เงาใช่ไหมสมมติพี่มี Snow Rank N พี่อยากใส่ตัว skin แบบง่อยๆพี่ก็เลื่อนมาหาดู เนี่ยอย่างสมมตินะพี่มีเงาอยู่แค่เนี้ย พี่ไม่มีไอ้ตัวเนี้ยอยู่ในทีมเลยก็ใส่ไม่ได้นะอันนี้คือสมัยก่อนนะแต่ว่าสมัยนี้คือแบบว่าเราไม่ต้องมีในทีมก็ได้ครับคือไม่ต้องมีในตัวสกัดเงาตรงนี้ก็ได้แค่เราเคยสกัดเงามาเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยสมมติพี่อยากใส่ไอ้ตัวเมื่อกี้ที่พี่บอกใช่ไหมเดี๋ยวพี่หาดูก่อนมันตัวไหนวะไอ้ตัวนี้ปะนี่มันจะมีคำว่า skin shadow นะกดเข้าไปครับนี่เห็นปะ สมมติพี่ก็เอาแบบตัวละครที่พี่มีใส่ นี่แล้วก็ใส่ไปครับ ปึ๊บ อ่ะนี่ ประมาณนี้เลยทุกคนก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีเงาในตัวนะ แล้วก็ผู้เล่นก็เหมือนกันครับ ผู้เล่นก็สามารถใส่ได้เลยเนาะนี่ โดยที่ไม่ต้องมีเงาในตัวเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับมาถึงอันต่อไปทุกคนที่เพิ่งพูดไปเมื่อวานเลยนะเพิ่งทำคลิปพูดไปเมื่อวานเลยนะครับก็คือในเรื่องของดัชนีเนาะแล้วก็ซองจินอูใช่ไหมทุกคนเมื่อวานเนี่ยพี่พิมพ์ N บวกแล้วมันไม่ขึ้นใช่ไหมตอนนี้เขาปรับมาแล้วนะครับเหมือนแอดมินได้ยินเลยทุกคน <laughs> ทำอะไรไปแอดมินเนี่ยปรับเลยนะนี่ N แล้วก็บวกเนี่ยสามารถพิมพ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์เลเวลดูนะ อ่ะซองจินอูตอนนี้นะถ้าตอนนี้นะครับ N บวกเนาะตีอยู่ที่ 15.01 SX เลยทุกคนคือเยอะมากๆทุกคน <laughs> โคตรโคตรของโคตรเยอะก็พี่บอกเลยนะว่าถ้าใครมีซองจินอู rank N บวกเนี่ยโอ้โหสายเงาเลยครับไปลงสายเงาเลยอ่ะก็ต่อเนื่องจากไอ้ตัวสายเงาเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนตอนนี้เลเวล max นะครับเลเวลข้างล่างนี้เนาะไอ้ตรงนี้ ตอนนี้มันสามารถ max ได้ที่200แล้วนะก็นอกจากไอ้เลเวลตรงนี้จะ max 200ใช่ไหมทุกคนไอ้ตัวการอัพสถิติครับการอัพสถิติตรงนี้ตอนนี้เราสามารถอัพได้เพิ่มแล้วนะจากปกติ100ใช่ไหมทุกคนตอนนี้เพิ่มเป็น150นะครับเลเวล max ตอนนี้คือ150นะอย่างสมมติพี่อยากได้เงา150เลยเนี่ยพี่ก็สามารถยัดได้ แล้วจะดูยังไงว่ามันตันหรือไม่ตันใช่ไหมทุกคนเวลาเราใส่ตันเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ ก็คือตอนนี้สามารถ max ได้150แล้วก็เลเวล200โอ้โหเราสามารถกระจายในการเล่นได้เลยเนี่ย แต่พี่คิดว่านะ patch ปัจจุบันเนี่ยนะพี่แนะนำเลยเงา150ความไว100ระยะ50ประมาณนั้น <laughs> ถ้าใครมีถึงนะพี่บอกเลยว่ามันจะดีมากๆแล้วที่เหลือน่าจะเอามาใส่ดาบก็ได้นะโอเคทุกคนก็มาถึงอันต่อไปครับอันนี้คือ สำหรับ creator นะอันนี้ย้ำว่าสำหรับ creator เนี่ยมียิ้มนะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ยิ้มนะครับในที่สุดนะทุกคนเจ้าตัวมังกรคามิดที่เราได้มาสำหรับ creator นะมันก็มีความเร็วเท่ากับตัวพรีเมียมสักทีทุกคนนี่เขาปรับมานะครับก็คือคามิดเนี่ยมีความเร็ว185เท่ากับตัวพรีเมียมปกติเลยนะ พี่บอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยไอตัวคามิดตัวนี้ทุกคน คือหลายๆคนเนี่ยก็มีนะสำหรับ creator นะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะว่ามันช้ามากๆทุกคนมันบินช้ามันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะก็ตอนนี้เขาปรับมาพี่บอกเลยว่าเราจะเห็น creator เนี่ยเอามังกรคามิดมาบินแอคนะ <laughs> รวมถึงพี่ด้วยโดนพี่แอคแน่พวกเองอ่ะ <laughs> นี่ไงคือมันเท่นะเจ้าตัวคามิดอ่ะไหนๆก็ปรับมาแล้วพี่ก็ใช้ยาวเลยนะครับก็ความเร็ว185เนาะก็คือเร็วสูงสุดในเกมนั่นแหละตอนนี้ ได้แอคแล้วเว้ยในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงเวลาของพี่ได้โชว์มังกร ทุกคนมาถึงอันต่อไปครับอันต่อไปเนี่ยจะเป็นด่านครับทุกคนด่านของดันดาดันเนี่ยที่เป็น dungeon เนาะตอนนี้ก็มีด่านเฉพาะใน dungeon แล้วนะไอ้ด่านเฉพาะก็ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วว่าแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีด่านของ ตัวเกาะนั้นๆเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวดันดาดันเนี่ยเพิ่งอัปเกรดเข้ามาก็ยังไม่มีแต่ตอนนี้เขาปรับมาแล้วนะครับก็คือมีแล้วพี่ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเกิดให้พี่ไปรีวิวหรือเปล่า <laughs> พี่ก็รอมานานแล้วด้วยทุกคนพี่ยังไม่เห็นดันเกิดในเมืองนี้เลยนะครับพี่ว่าจะรีวิวให้ดูซะหน่อยว่าไอ้แผนที่ที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมันเป็นหน้าตาประมาณไหนนะพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันนะตอนนี้ <laughs> ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นเพราะว่ายังไม่เกิดเนาะแล้วนอกจากไอ้เมืองนี้ใช่ไหมทุกคนที่ว่ามีตัวแผนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันมีตั้งค่ามาใหม่ด้วยทุกคนพี่ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันเขียนว่า water animation ปะ พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนน้ำอะไรสักอย่างหรือว่ามันเป็นแบบว่าไอ้เมื่อวานใช่ไหมทุกคนจำไอ้ที่พี่ spoil เมื่อวานให้ได้ไหมที่แบบว่าไอ้ซองจินอูกระโดดมา action แล้วก็แบบมา act แล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญเลยทุกคนอันนี้สำคัญมากๆนะระบบ quest ครับตอนนี้ระบบ quest เนี่ยมันจะเป็นระบบเนื้อเรื่องนะก็คือ quest หลักใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบเนื้อเรื่องนะ quest ประจำวันเนี่ยปกติเรามีอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ quest รายสัปดาห์มีอยู่แล้วคือ quest ที่สำคัญที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมันคือ quest หลักทุกคนอันนี้มันจะเป็น quest ที่แบบว่าเราทำตามเนื้อเรื่องของเขาอะตอนแรกก็นี่เลยเริ่มต้นให้เรา Arise Shadow หรือว่าปลุกเงาเนี่ย1ตัวนะครับเพื่อที่จะรับเดี๋ยวพี่จะลองรับให้ดูนะ หลังจากที่พี่รับไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี quest ต่อไปเด้งขึ้นมาครับ ตัว XP ตรงนี้ทุกคนพี่บอกเลยว่าได้โคตรเยอะทุกคนมันจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะquest ต่อไปเนี่ยมันก็บอกว่าให้พี่ไปทำร้ายเจ้าตัวซันโดนะครับซันโดนี่ก็อยู่เกาะแรกนะไอพี่โล้นอ่ะไอตัวโล้นๆอ่ะเดี๋ยวพี่ลองไปทำดูนะครับเดี๋ยวพี่ลองรับ quest ของ รายวันก่อนนี่ ก็ได้เยอะอยู่นะพี่บอกเลยว่าการเก็บ EXP ข้างล่างเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับไปเดี๋ยวพี่ลองไปทำลายซันโดเพื่อทำภารกิจไอตัวนี้ก่อนนะพี่ย้ำก่อนนะว่าไอ้ quest หลักเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกสำคัญเรื่องนึงทุกคนการที่จะเล่น quest หลัก quest นี้ได้เนี่ยทุกคนต้องมีเลเวล55ขึ้นไปนะครับไอ้เลเวล55เนี่ยดูตรงไหนไอ้ข้างล่างนี้เลยทุกคนต้องเก็บเลเวลไอ้เนี่ยไอ้หลอดม่วงๆเนี่ยให้ถึง55ก่อนนะถึงจะสามารถมี quest นี้ได้นะครับถ้าใครยังไม่ถึงเนี่ยจะไม่เห็น quest นี้นะไอ้ quest หลักเนี่ยนะครับมาดูกันทุกคนทำลายซันโดใช่ไหมก็คือเจ้าตัวนี้นะก็บอกว่าให้พี่ทำลายเนี่ย5ตัวนะครับ เท่าไหร่แล้ววะ5แล้วปะ ดู quest ดิปึ๊บ อ๋อทำลาย10ตัวแหมพี่นับเป็น5ทำลายไป5แล้วครับ6 7 7แล้ว ปึ๊บเอาไม่โดน8 9ทุกคนเห็นไหมหลังจากที่เราทำเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นกลางหน้าจอแบบเมื่อกี้ว่า quest ทำสำเร็จแล้วอะไรอย่างนี้ทำ quest สำเร็จแล้วนี่เราก็รับได้ต่อเรื่อยๆครับพี่ก็จะรับไปปุ๊บหลังจากที่พี่รับเนี่ยมันก็จะมี quest ใหม่เด้งขึ้นมาย้ำว่าไอ้ quest เนี่ยเป็น quest เนื้อเรื่องนะทุกคนคือมันจะมาเรื่อยๆนะครับไม่มีสิ้นสุดนะตอนนี้ พี่รับปุ๊บเห็นปะมันก็จะมีอันใหม่ขึ้นมาอันนี้มันบอกว่าให้พี่ไปซื้อดาบ1อันเหรอคือไอ้ตัวกระดิ่งตัวนี้มันบอกว่าเราต้องไปทำอะไรยังไงใช่ไหมก็แค่ไปซื้อดาบอันเดียวครับซื้อดาบอันไหนก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวลองไปซื้อสักอันหนึ่งปุ๊บนี่ดาบ ซื้อแจะเรียบร้อยครับ quest เสร็จถ้าใครจะทำ quest เนี่ยพี่บอกเลยว่า มีอะไรให้ทำแล้วตอนนี้นี่ปึ๊บแล้วก็เพิ่มมาครับโอ้โหอันนี้มี2แล้วโอเคสำหรับเรื่อง quest เนี่ยที่อัปเดตเข้ามาก็มีประมาณนี้ทุกคนก็ลองไปไล่ทำได้นะอ่ะไว้สำหรับเรื่องต่อมาครับเรื่องต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวนี่ไอตัวแสงบนตานี่ทุกคนคือตอนที่เราอะไรเนี่ยหรือว่าปลุกพลังเนี่ย ปกติไอ้แสงตรงเนี้ยมันจะไปอยู่กลางหัวนะไอ้ตอนแรกอ่ะพี่ก็นึกว่าเป็นแสงแบบมงกุฎเนาะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแสงออกจากดวงตาแต่ว่ามันไม่ตรงกับตาพี่อะทุกคน หรือว่าพี่ใส่ไอ้นี่มาไม่ถูกวะต้องไปลองใส่ตัวละครที่แบบว่ามีตาปกตินะเราถึงจะเห็นนะครับว่าไอ้แสงจากดวงตาเนี่ยมันเท่ยังไงนะโอเคทุกคนเราก็เดินทางมาถึงอันสุดท้ายแล้วพี่คิดว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะสนใจเยอะมากๆในช่องพี่เพราะว่าพี่เห็นทุกเม้นทุกคลิป ใน Discord ก็เห็นในเพจก็เจอทุกที่เลย พี่อันนี้พี่ไม่ได้รำคาญนะอันนี้พี่ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับน้องชายที่แบบว่าสนใจในกิลของพี่นะมันก็คือระบบกิลนั่นเองทุกคนตอนนี้กิลมีการอัปเกรดเข้ามาแล้วนะครับสามารถ max ผู้เล่นได้สูงสุด80คนแล้วนะตอนนี้พี่ก็อัพให้สูงสุดแล้วนะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับนี่ เป็นการเพิ่มผู้เล่นนะเพิ่มมาอีก5คนจากตอนแรก75ใช่ไหมทุกคนเพิ่มมาเป็น80นะครับนี่เลย ก็อันนี้พี่ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับใครที่อยากเข้ากิลพี่เนี่ยพี่บอกไปหลายคลิปนะแต่ว่า อาจจะมีน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูใช่ไหม ก็วิธีการเข้าง่ายๆครับใต้คลิปพี่เนี่ยมันจะมี Discord ของช่องพี่อยู่น้องเข้าไปใน Discord ไปรอพี่ประกาศแจ้งเตือนนะครับว่า รับคนนะคือวันนี้พี่รับคนแน่ๆแหละก็พี่จะรับอีกทั้งหมดนะตอนนี้มันว่างใช่ไหม7คนนะครับพี่จะรับอีก7คนนะแล้วก็คำถามยอดฮิตเลยทุกคนว่าการเข้ากิวของพี่เนี่ยต้องบริจาควันละเท่าไหร่บริจาคเพชรเท่าไหร่คือกิวพี่เนี่ยไม่มีบริจาครายวันนะทุกคนพี่จะบริจาคตามอัปเดตนะอย่างอัปเดตหนึ่งพี่ก็จะแจ้งว่าให้น้องๆเนี่ยดันเพชรขั้นต่ำเนี่ยเท่านั้นเท่านี้นะก็อย่างล่าสุดเนี่ยพี่บอกน้องๆไปว่าให้ทุกคนเนี่ยดันขึ้นมาให้ได้1 SX ใช่ไหมทุกคน จากวันเสาร์ที่แล้วเนาะแต่ว่าวันเนี้ยคือมันมีอัปเดตเข้ามาใหม่อีกแล้วพี่ก็จะแจ้งขั้นต่ำไปตอนนี้ใครที่จะเข้ากิวพี่นะย้ำนะต้องมีขั้นต่ำ 2 SX ขึ้นไปนะครับ พี่ก็จะพยายามให้น้องๆเนี่ยดันให้ได้นะคนที่อยู่ในกิวพี่ประจำอยู่แล้วนะขั้นต่ำคือ 2 SX ก็ยาวๆเลยทุกคนก็ทุกคนอาจจะตั้งคำถามนะตอนนี้ว่าทำไมกิวพี่ถึงให้บริจาคเยอะขนาดนั้นคือพี่มองว่ามันไม่ได้เยอะมากนะทุกคนถ้าเปรียบเทียบกับกิวอื่นแล้วแต่สาเหตุที่พี่ให้บริจาคขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับพี่จะได้เอามาอัปเกรดทุกอย่างเนี่ยให้น้องได้เล่นกันนะอย่างอ่ะทุกคนถ้าใครเข้ากิวพี่เนี่ยจะเปิดเงาได้อีก3อ่ะเห็นปะแล้วก็ใส่ relic ได้อีก1นี่แล้วก็ทั้ง damage ดาบเงาระยะเงาเนี่ยพี่ก็อัพให้เป็นช่วงๆนะพี่ไม่ได้ปล่อยนะครับก็คือพี่อยากให้น้องๆเนี่ยได้อะไรจากกิวพี่บ้างนะทุกคนที่เข้ามาก็ทุกคนเนี่ยก็พยายามแบบฟาร์มบริจาคให้กิวนะครับพี่ก็พยายามอัปเกรดให้โอเคทุกคนสำหรับอัปเดตหลักๆก็มีประมาณนี้แหละทุกคนก็มีไม่กี่เรื่องนะครับที่อัปเดตเข้ามาเนาะก็อย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมันคือมินิอัปเดตนะครับไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับมินิอัปเดตนี้มีอะไรน่าสนใจไหมแต่สำหรับพี่ที่พี่สนใจหลักๆเลยมันก็คือ <laughs> quest ครับ นี่คือมันมีอะไรให้ทำเยอะนะพี่สนใจเป็นตัว quest นะก็มีประมาณนี้เนาะโอเคถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย